ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ผสมกับดินนะคะ ที่ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรนะคะ ใส่ปุ๋ยหมักก็ไม่เกิน ห้าร้อย กรัมนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็ ที่ทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่าปลูกไม่หมดนะคะ ปีนี้ก็เริ่มที่ตรงนี้ก็บริเวณเล็กๆก่อนนะคะ ค่ะ ลูกชายก็มาด้วยนะคะ ส่วนลูกสาวนะคะ นอนรออยู่ในรถค่ะ ค่ะ ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ได้ฤกษ์ดีเลยวันนี้ก็มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็จะมาปลูกต้นกล้วยกับปลูกตะไคร้นะคะ ก็จะขุดหลุมประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ
ขนาดหลุมก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะรองปุ๋ยหมักไว้ก้นหลุมนะคะ หนึ่งส่วนแล้วก็ดินสองส่วนนะคะ แต่ว่าแหม่มผสมปุ๋ยหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในอัตราหนึ่งเมตรนะคะ คูณหนึ่งเมตรเนี่ยจะใส่อยู่ไม่เกินห้าร้อยกรัมนะคะ ก็จะใส่หน่อกล้วยลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเหยียบดินให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แหม่มปลูกเสร็จแล้วนะ ปลูกแบบรีบๆเพราะว่าฝนตกนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังแหม่มจะมาปลูกกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ อันนั้นลูกสาวกับแฟนรออยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวแบบรีบกลับบ้านก่อนค่ะ ฝนตก